คราวนี้เรามาดูราศีกันย์กันบ้างนะครับ ชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ ชาวราศีกันย์นะครับ เออ นะครับ ชาวราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับคุณนะครับ เป็นจังหวะของคำว่าโชคก้อนใหญ่ เป็นจังหวะของคำว่าการได้รับการช่วยเหลือนะครับ มีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหยิบจับทำอะไรก็น่าจะส่งผลดีนะครับ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้ถ้ามีข้อที่ไม่ดีบ้างก็คือ ช่วงนี้จะหนืดหนืดอืดอืดคิดแล้วไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลุยตะลุยลงไปให้เต็มที่นะครับ อ่ะ มาแยกเรื่องงานบ้าง งานของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะครับ จะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้า เป็นช่วงการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันที่ลงตัวนะครับ ผลกำไรเยอะมหาศาลนะครับ แปลว่าอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนหรือการทำอะไรที่เป็นโครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ก็ยังได้เลยนะครับ คราวนี้ในดวงของชาวราศีกันย์เองในจังหวะนี้ ชาวราศีกันย์จะมีโครงการเยอะเต็มไปหมดนะครับ แต่โครงการนั้นอาจจะคิดและไม่ทำนะครับ จริงๆแล้วคิดแล้วทำเถอะครับ เพราะว่าจะได้รับการร่วมมือ ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการส่งเสริม ทำให้งานประสบความสำเร็จแน่ๆ ไม่ ไม่ต้องกังวลมากนะครับ แล้วก็ชาวราศีกันย์บางคนจะถูกเสนองาน เสนอตำแหน่ง เสนอโอกาสให้นะครับ ถ้าคุณรับคุณทำ รับรองว่าคุณได้ผลตอบแทนคุ้มค่ากับการลงมือทำแน่นอนครับ สำหรับชาวราศีกันย์ถ้าเกี่ยวข้องนะเรื่องของเงินทอง ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ได้เงินได้ทองมาอย่างสะดวกราบรื่น บางท่านอาจจะได้มาเป็นในลักษณะของมรดก บางท่านอาจจะได้มาในเรื่องของคำว่าการให้โดยเสน่หา และบางท่านอาจจะได้โดยการวิ่งเต้นติดต่อ อย่างเช่นเป็นนายหน้าค้าขายอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่ได้นะครับ รวมถึงนะมีโอกาสได้เงินแบบฟุกๆด้วยนะครับ ชาวราศีกันย์การเงินช่วงนี้ดีจริงๆนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของความรักครอบครัวนะครับ เรื่องความรักครอบครัวของชาวราศีกันย์ก็เรียกว่าอบอุ่นและมีความสุขนะครับ ข้อเสียที่ต้องระวังก็คือว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์อาจจะมีช้อยให้เลือกเยอะไปนะครับ กลายเป็นคนเจ้าชู้ กลายเป็นคนที่ หลักลอยในสายตาของคนอื่น แต่เขาก็อดที่จะรักคุณไม่ได้ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ในช่วงจังหวะนี้นะครับ ชาวราศีกันย์บางคนอาจจะได้แต่งงาน และการแต่งงานเนี่ยเป็นการแต่งงานที่มีความสุข รวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาช่วย เข้ามาจัดการในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการจัดงาน นะครับทำให้คุณไม่เหนื่อยมากนะครับบางชาวราศีกันย์บางคนที่แต่งงานแต่งการไปแล้วมีชีวิตคู่ช่วงนี้เป็นช่วงการขยับขยายนะครับช่วงมีข่าวดีการมีลูกการมีบ้านการมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นการมีธุรกิจของตัวเองทำให้ชีวิตมีความอบอุ่นและมั่นคงมากขึ้นนะครับ ส่วนสุขภาพของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่คุณจะง่วงเหงาหาวนอนคุณจะเหนื่อยคุณจะอืดคุณจะขี้เกียจคุณจะไม่กระตือรือร้นนะครับก็ไปออกกำลังกายซะทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ ข้อแนะนำนะครับในเรื่องของชาวราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้ก็คือ คบคนให้เยอะโครงการอะไรที่คิดลงมือทำลงมือจับถ้าไม่กล้าก็ลองหาหุ้นส่วนลองหาที่ปรึกษาที่ดีนะครับรับรองว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณในทุกๆด้านครับ